โอ้โอ้
ไอ้ไปเกี่ยว
โอ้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 
แตกยัง
เกือบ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 
โดนนะคะ โดนดึงอะค่ะ
มึงไม่หยุด
โอ้
กูติดแดงแล้วอะไม่เป็นไร
เอาอะไรนะ หรือว่าอะไร
น้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอากูลึกเลยกูลึกเลยกูลึกเลยกูลึกจริงกูลึกจริงกูลึกจริง
ว้าว
ไหนวะแป้งอยู่
ทำอะไรกันไว้อะไรล่างกู
แป้งหลบไประวัง
เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อใจร้าวกับแอดวีทาสู้กันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งคู่ใจเพียงหนึ่งเดียวของแป้งสามป๋องสาวสกาวพราวพร่อง ศึกสตีโรมเมอร์จึงได้เริ่มขึ้นจังหวัดจันทบุรี จังหวัดศรีสะเกษ
ปาดหน่อย
เออ
เฮ้ยหมดใจร้าวมาแล้วว่ะ
อยู่กับมันมันเป็นคนเหี้ยคนชั่ว
ช่วยด้วยโอ้
ไอ้ไม่คนเดียวเหรอคะ อุ้ยโดน
แล้วจับแล้ว
เอา
จับแล้ว
เป็นเฮียอะไรตายเป็น
แป้งสามหลุมโดนอะไรไม่รู้
เป็นนางเอก
หนูเป็นอะไรตายอ่ะน้องแป้ง
ควรไม่มีความร่วมมือกันเลยพี่ต้องเขียนบทสามัคคีก่อนพี่วีตอนนี้
เฮียเกินไปเปล่า
ไม่ไอ้แป้งต้องเป็นคนเตือนสติเอ้ยเตือนสติดิ
เตือนสติบอก
เออต้องเตือนสติว่าพวกพี่เป็นอะไรกันทำไมต้องแบบทะเลาะกัน
พวกพี่ต้องรวมพลังกันสิคะ
เดี๋ยวเอาน้องแป้งไปรางวัลนะน้องแป้ง
ต่อหน้าหนูก็ไปแล้ว
เฮ้ยเที่ยงคืนแล้วนี่ว่า
ฟังเสียงแป้งตอน
พี่แสดงว่าคลิปนี้ต้องจบบทแล้วนะพี่วีต้องจบบทแล้ว
เออว่ะ
ไปแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การชิงชัยสปอตไลท์อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่แอดวีเสมอกับใจร้าวเพื่อแย่งชิงแป้งสามป๋องโดยที่นนทการไม่มีส่วนร่วมหาอะไรเลยตอนนี้เป็นรอบตึกตัดสินเราต้องมาดูว่าใครจะได้ กายและใจของแป้งสามป๋องไปครับผม
ผมชอบตรงคำว่ากายและใจเนี่ยไม่เอาใจได้ไหมเอาแต่กายได้ไหม
ผมเจอความมุ่งมั่นขนาดนี้นะผมก็อยากจะสละสิทธิ์ให้เขานะครับ
มึงจะทำเป็นคนดีไงอยู่บนต่อหน้าสาธารณะ
อย่าทะเลาะกันนะคะ
นี่กูเล่นตัวนี้
มาวันคนกันอึดว่ะเอาละสามคนมึงออกของแท้งกันเลย ใครอึดที่สุด
ใครอึดอะคะ
แป้งสามป๋องจะเลือกคน
ความเร็วโจมตี
ใช่ค่ะ ตายน้อยที่สุดนะคะชอบคนอึด
ไอ้บทเนี้ยมันเล่นดีนะแต่ไอ้บทแบบแย่งชิงธรรมดานี่คือแบบโอ้โห
นนท์จะลองพูดดูกับข้าวครับกับข้าวดู
กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวไปแดง10 บาท แกงเขียวหวาน10 บาทซื้อ2 20 บาทซื้อ3 30 บาทครับกับข้าวนะครับกับข้าว
แต่ตอนนี้โปรโมทเหลือแต่ม้านะครับ
กิวกอดครับกิวกอดมาฟังเสียงแล้วหิวข้าวมันไก่เลยว่ะเฮียไม่ไหวแล้วนะนี่
ว้าว
กูเอามันต่อนะแป๊บนึง
โอ้ยโอ้ยโอ้
ไม่ทันแล้ว
เหี้ย
เดี๋ยวมันมีอะไรวะข้างบน
โอ้โอ้
ไอ้ไปเกี่ยว
โอ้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 
เฮ้ยเฮียแตกยัง
เกือบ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  นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
โดนนะคะ โดนดึงอะค่ะ
มึงไม่หยุดเลยไอ้สัตว์
โอ้
เออ
ตายแล้วไม่มีใครสนใจเลยบอกได้ไง
แล้วมันเป็นแล้วมันไม่ save ตัวเองเลยไปตาย
หนูนางเอกหนูคือนางเอกเด้
ไม่ดูแลตัวเองเลย
เกือบแตกแล้วนิดเดียวจะแตก
เขาอ่อนแอเต็งอยากมีคนดูแลค่ะ
แล้วกูติดแดงแล้วอะไม่เป็นไร
เอาอะไรนะ รู้ว่าอะไร
โอ้ยโอ้
ยโอ้ยโอ้ยเอากูลึกเลยกูลึกเลยกูลึกเลยกูลึกจริงกูลึกจริงกูลึกจริง
ว้าวว้าว
ไหนวะแป้งอยู่
ทำอะไรกันวะไอ้เหี้ยเลยล่างกูไปตึงจังเอาล่างอ่ะ
เราได้กันไหมครับข้างล่าง
ไปสิคะ
ไม่มีใครล่างไม่มีใครเอาเลย
เลย
ดูได้ดูได้
ช่วยกันแล้วซอยเออมือถือไปเลยแกโอ้โหไปเชียว โอ้โห
ว่ากูมาผิดวันจริงนะเว้ยวันนี้เนี่ย อุ้ยมาเยอะเยอะสี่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 มีเกี๊ยวสี่มีเกี๊ยว
โอ้โหเย็ดแค่เลือดกูน้อยพอดีเลย
มันดึงตายหรอ เฮียแม่งของจริงว่ะ
ถือว่าผมตีแมวซิ่ง
ได้พี่ชายเอาดิ ผมเข้าเลยพี่บอก
ค่ะช่วยด้วย
มันหนีพี่มันหนีผมแล้วมันหนีผมแล้วพี่ยิงพี่ยิงพี่ย้ำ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 หน่อย พี่ย้ำพี่ย้ำผมเข้าบ้านผมเข้าบ้านพี่ย้ำพี่ย้ำพี่ย้ำ
ไอ้กลางตายว่ะเอาแตก
ไม่ไหวแล้วพี่เยอะกันเยอะไป
พี่โอ้กลางเราแตกว่ะเราต้องเอาบนขึ้น
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ไม่แตก
ไม่แตกไม่แตกโอเคพี่ย้ำย้ำต่อพี่ย้ำย้ำย้ำพี่
ทำไมไม่มาดูกลางบ้างล่ะ
เขาเอามังกรอยู่ตัวเอง
เอามังกร
เอาไม่ได้
อ๋อ เฮียแม่เหี้ย
กูว่าจบคลิปมันนะมันก็มีนะเว้ยแบบติดเหลืองย้อนหลัง
ไม่เป็นไรผมรู้จักกับไอ้นี่อยู่เดี๋ยวผมดีดให้
ดีดอะไร
ดีดให้แดง
ดีดออกไอ้
อ้าวทาร่าจะเอลสูเอซิลิก้าจู
ตายอ่ะมัน
ไปไหนจ้าซิลิก้า
แม่งดักที่ฟ้ากูเลยสัตว์
ซิก้าจ๋า
เหี้ยเลย
เอาเหี้ยแล้ว อ๋อเอาโตโล มึงไม่โดดตามมาวะ โอ้ยอาการแตกบนแตกแล้วพี่แตกบนแตกแล้วไม่ไหวแล้วนะบนแตก
แล้วเหรอคะ
อันไม่อยู่แล้ว
อยู่ตรงกลางแล้วเสียวแป้งเดียว
ซิลิก้าค่ะ
ซิก้าพี่แป้งเล่นเลยเซตเยียพี่แป้งเซตเยียมัน เฮ้ยเฮ้ยตัวเดียวพี่ตัวเดียวไอ้ไหมไอ้ไหม ไอ้ไหมไอ้ไหม ไอ้ไหมกระแทกเออ เอาดิไอ้ไม้ต่อต่อไม้ต่อไม้ต่อไม้ต่อบินแล้วบินตามแล้วตามต่อต่อ โอ้ ผมตี เดี๋ยวผมดันขวา
มังกรค่ะ
พี่วินมาพี่ดันขวา
มังกรค่ะ
เราเอาแตกเราแตก เราเอาแตกเลย
บ่อวิญญาณ
ทาร่าหัวร้อยเอาแตกจริง มันเยอะนะ ไอ้ผมล้วงผมล้วงผมล้วงไข่ผมล้วงไข่
ไปเลยไปเลยพี่ล้าง go go go
ไม่ผมไม่เชื่อมหรอกไม่เชื่อมหรอกมึงหลอกกูหลายรอบแล้ว ไม่ไปแล้ว
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
มันจะแตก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 เฮ้ยกลางกลาง
ไม่แตกไม่เยอะไม่ได้
โอ้ยดึงแล้ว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 
โดดยัง
มันมาเยอะยังไม่ดูดพี่ยังไม่ดูด ไอ้ตัวโลโดดสวยโดดสวยโดดสวย ดูดแล้ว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 ดูดคนเดียวด้วยดูดคนเดียวด้วย
สวยพี่
สโลสโลแล้วสโลแล้ว
จออยู่
ยืนอยู่ยืนอยู่ยืนอยู่ แทงอยู่แทงอยู่พี่ปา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 ขออีกทีไปทีไปทีไปที อีกที พี่ป้อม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 พี่แป้งป้อม
เอาที่ล่ะเอาที่ล่ะ
ไปไหนอะพี่ไปไหนพี่ไปไหนเนี่ย
เอาแม่งอดก่อนเอาแม่งอดก่อนไปเอาป้อม
ทำไมพี่ทำไมมาป้อมป้อมมันตัวเดียวมันตัวเดียวพี่ตีป้อมนะพี่ตีนะพี่ตีนะพี่ตีนะตีตีตี
เออ
ขี่แล้วกระไลขี่แล้วเอ้ยทาราขี่แล้วอุ้ยอุ้ยใครโดนโอ้ว้าวลึกเลย
เขาไม่มีใครประกันเล่นเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วโดนล้วงถอยกันเลยถอยเลยพี่วินพี่วินถอยพี่
ของแก๊ก
พี่ถอยพี่ถอยผมล็อกล้ออยู่ผมล็อกล้ออยู่ให้มันดึงผม
ถูกที่เลยว่ะ
มันดึงแล้วมันดึงแล้วพี่มันดึงแล้วมันดึงแล้ว เอาเลยตัวโลเลย
ทอดเลย
เอาแล้ว
เริ่มหมดแรงไอ้เหี้ย
ทาราคีทาราคีพานาทาราคีพานาทาราคีพานาแล้ว
ไอ้ไม้เลิกกี่โมงอ่ะ
ได้น่าจะได้อยู่พี่
ทาราคีพานาแล้ว ตี 5ดิวันนี้ เรายังไม่ครบกันเลย
เมื่อมีคนก็จะมีหนทาง
วาร์ปดีไหมทำความเคารพมันหน่อย
สวัสดีครับท่านสมาชิก
ศัตรูเรียกดาร์คสเลเยอร์
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่เยอะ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  เฮ้ยนู่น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 
มันกระโดดมา
ตาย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  ไหวไหวไหวยืนไหวยืนไหวพี่แป้งเล่นพี่แป้งเล่น
ไหวไหว
ล่าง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 มันจบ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  พี่แป้ง
อุ้ยอุ้ยกำลังกลับกำลังกลับ
พี่ไม่ต้องกลับพี่ไม่ต้องกลับพี่มากับผมพี่มากับผม พี่ไม่ต้องกลับพี่ไม่ต้องกลับพี่ไม่ต้องกลับ
เ
ฮ้ยพี่ต้องกลับแล้วพี่ต้องกลับแล้วโอ้ยพี่ตายเหรอวะไอพี่ดันไปพี่ดันไปพี่ไม่ต้องกลับพี่ไม่ต้องกลับ พี่ไม่ต้องกลับ พี่ไม่ต้องกลับพี่กลับไปแล้ว พี่ไม่ต้องกลับเมื่อกี้เดียวผมกลับได้คนเดียวพี่ดันคนเดียวได้
ทำไม
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
ไหลปลาไหลปลาไหล
ยิงแรงมันยิงคมมันยิงคมโอ้ยโอ้ยโอ้ยคมคมคมเกิน
เกิด
เฮ้ยโดนโดนเลย เออ โอ้ยมาตายกูตาย
ตายแล้วตายแล้ว
ดูอีกทีหนึ่งไอ้ไม้ต่อยเออ ไม้กัดคอดีไม้กระโดดกัดคอเราจบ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 พี่แป้งไปจบเลยพี่แป้งไปจบเลย
ไปอยู่
พี่แป้งไปพี่แป้งไป พี่แป้งอย่าเดินตรงนั้นพี่แป้งเดินขวาเออไปพี่ไปพี่ไปผมเกินไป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  ทัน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 คิดมาแล้วคิดมาแล้วคิดมาแล้ว คิดมาคิดมาพี่ไม่ต้องไปพี่ไม่ต้องไปพี่จบเลย จบอยู่จบพี่ไหวเราไหวเราไหวเราตึงเราตึงเราไม่โดนดึงเราตึงเรามีรถเรามีคลิปเข้าคลิปเข้าตีบ้านพี่แบงตีบ้านพี่แบงตีบ้าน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  สู้
ชนะว่ะยังไม่แพ้เลย
เฮ้ยเกือบแล้ว
เล่นแม่งไม่น่าชนะเลย
ยืนเสียวตูดเลย
บทสรุปของการแย่งชิงแบบสปอตไลท์นะครับคือใจร้าวที่อึดมากๆนะครับได้ MVP ในเกมนี้และได้กายและใจของแป้งสามป๋องไปครอง
แต่ช้าก่อนช้าก่อน
ช้าว่า
ผม จะไม่เลือกแป้งแต่ผมจะเลือกพี่วีแทนครับ พี่วีหันมา
อะไรของมึงวะเนี่ยมึงไม่อยากให้กูได้กับแป้งแต่มึงอยากได้กูเองเหรอใจแล้ว
แป้งอ่ะก็เป็นแค่สื่อกลางสำหรับผมกับพี่
มันเป็นที่อะไร
เสียใจไง ร้องไห้แล้ว
อันนี้คือคนร้องไห้ใช่ไหม อ๋อ คนร้องไห้
เห็นหน้าแป้งตอนทำ
โอเค